ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์พิเศษ และอเมริกาของมาดามยู วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สาม กับ สอง เจาะ สามศูนย์ สามสี่ เน้น สามหนึ่ง สามเจ็ด เจาะ สองศูนย์ สองสี่ เน้น สองหนึ่ง สองเจ็ด ชุด สาม ตัว ห้าสามสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ